ตั้ง GPS มานะเพื่อนๆอีก900 เมตร ก็จะถึงแล้ว เจอสะพานแล้วเนี่ย Er det Glomma?
Ja.
สะพานข้ามแม่น้ำ Glomma แหละข้ามไปข้ามมาอยู่นี่ละป้านะ
Det er plass til bare én.
Kan åpen eller ikke เนี่ย
Det tror jeg
โอ้ยสะพานน้อยมากนะ ขับได้ทีละคันนะ สวนกันไม่ได้นะเพื่อน
Jeg tror ikke det.
ๆ เออ
Ja, nei. Det var fint, veldig pent her.
ต้องเข้าคิวนะ เข้าเมืองเทศบาล Våler แล้ว เจอแล้ว
In 300 meters, turn left to Volketuren.
เนี่ยสีแดงๆนี่ไม่ใช่บ้านนะ อันนี้เก็บอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรกรรมทุกอย่าง <coughs> อันนี้น่าจะเป็นโรงงานเนาะ
Turn left.
บอกให้เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวตามเขา ถ้าเกิดว่าโล่งๆอ่ะ โล่งๆแบบนี้หิมะจะหมดไวเพราะมันโดนแดด
Her er altså nok.
นกเยอะมากเลย เนี่ยสีขาวๆแบบเนี้ยที่อยู่อาศัย ตอนแรกมาใหม่ๆก็ไม่รู้หรอกนึกว่าบ้านคนถามลุงว่าทำไมมันเก่าๆเธอสีแดงๆอะเนาะเห็นไหมสีแดงๆมันจะอยู่คู่ๆกันนะเขาเก็บทุกอย่างเลยนะน่ะมีอันนี้เก็บฟืนนะน่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่สีแดงอะเขาอยู่สีขาวเธอ <laughs> สีแดงเขาจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยบ้านสีแดงก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเออเดโวเรน
Nå er vi i Våler.
ถึงแล้วเด้อโวเลนเนี่ยเทศบาลเมืองโวเลน
Skal vi se hvor det er Våler omsorgssenter, hvor kan det være?
แต่ไม่รู้ว่าเอ้ามีป้ายรถเมล์ด้วย <laughs> ตรงที่ป้ายรถเมล์ Omsorgssenter. Omsorgssenter.
Er det der?
Ja, det er skriver. Jeg ser.
Nei, du leste det?
Mm.
Ja, det er vel det, da.
Det er sikkert hjemme.
Ja.
Den er det.
In 500 meters, you will arrive at your destination.
ขายฟืนดูสิเนี่ย
Og her selger de mye ved.
เขาบริษัททำฟืนแน่เลย
Har du sett?
เออเนี่ย ส่งเข้าศูนย์ห้าง